พี่น้องเบิ่ง ไปได้อาหารชั้นสูงมาค่ะ ฮอดยามมันแล้ว กินจนหน้าเป็นจักจั่นพุ้นละบัดนี้ มีไข่มดแดงมาด้วยนะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนู
แกะดูหน่อยไข่มดแดง
ป่นจักจั่น แล้วก็ก้อยไข่มดแดง นี่นี่นี่ อุ้ยเลิศมาก เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปตำจักจั่นเนาะ เรียกไก่เลย หลังจากที่เฮาแกะปีกออกก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พี่น้อง อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นไข่มดแดงมา เฮามาแกะไข่มดแดงดีกว่า ไข่มดแดง ตำใส่พริกสดจ้า จักจั่นของเรา เอาลงไปตำเลยบ่แม่ แบบนี้ได้บ่ มาเธอมาเอาไปทอดเลย ใส่มะม่วงนิดหน่อย ส่วนใส่บักม่วง ไว้แต้ม ป่นจักจั่นจ้าพี่น้อง ตำจักจั่น ป้าบัดนี้ไปก้อยไข่มดแดง
เพิ่มความนัว
มาบัดนี้ทางนี้ก้อยไข่มดแดงต่อจ้า
เอาวันที่ 24 เหรอนี่
โอ้ ผงชูรสลงไปก่อนเลยล่ะ อันดับแรก เขาใส่แนวส้มบ่นี่ อุ้ย ก้อยไข่มดแดง ร้อยหมดแล้ว ทอดจักจั่น ก้อยไข่มดแดง ตำป่นจักจั่น มากินค่ะ มา 1 ชั่วโมงผ่านไปได้กินแล้วค่ะ ลูกค้าเขาพอดี เอายังก่อนเนาะบัดนี้ มา ป่นจักจั่น ป๊าด โดนๆ ได้กินเนาะ
ครับ